สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดียามเช้าเช้าวันที่ 7 มิถุนายน พศ 2566 กับการวิเคราะห์กราฟทองค่ะสำหรับกราฟทองเช้านี้จบเป็นแท่งเขียวค่ะ เมื่อวานเขียวเช้านี้เขียวนะคะ ลักษณะของ 2 แท่งนี้อยู่ที่ area แนวรับ day ค่ะทำให้กราฟทองดันราคาขึ้นมา วันนี้กราฟทองนะคะอยู่ที่ไหนยังไงในส่วนของ Time Frame H4 นะคะจะเจอแนวต้าน แล้วก็ในส่วนของ Time Frame Day นั้นมาจากแนวรับนะ ต้องมาดูกันวันนี้ค่อนข้างจะต้องจับทางดีๆนะคะ โจทย์วันนี้ค่อนข้างจะมีความท้าทาย ดังนั้นนะคะ sell แนวต้านนะ buy แนวรับนะคะ เหมือนเดิมไปดู H4 H4 ตอนนี้คือกราฟนะคะ มีการไต่ราคาขึ้นมาค่ะ แล้วก็กำลังจะวิ่งมาที่โซน area แนวต้านนะ วันนี้ต้าน H4 อยู่ที่นี่ค่ะ ราคา 7573 โซนนี้นะ โซน 70 ทั้งหมดเลย นี่คือโซนทั้งหมดนะคะ แล้วก็ในส่วนของ time frame H1 time frame H1 ตอนนี้กราฟนะคะ สามารถยืนเหนือแนวต้านได้แล้ว ยืนเหนือก็คือมีโอกาสราคาขึ้นต่อ ดังนั้นวันนี้คือกราฟนะคะ ในส่วนของต้านอยู่ตรงนี้ แต่ว่าประเด็นคือตรงนี้ก็ถือว่าเป็นต้านหนึ่งนะคะ ราคา 6766 ตรงนี้ถือว่าเป็นต้านหนึ่ง ถ้ายืนเหนือแนวต้านนี้ได้จะขึ้น แต่ถ้ายืนเหนือไม่ได้อะจะลงนะ ต้องบอกว่าตรงนี้ก็คือแนวต้านหนึ่งนะ สมมุติว่า อย่างที่บอกว่าวันนี้ค่อนข้างมีความท้าทาย นี่คือโซนต้านค่ะ โซนต้านชุดนี้ถ้ามีแรงซื้อเข้ามาจะโยกที่ต้านบนได้ ถ้ามีแรงซื้อเข้ามาจะโยกที่ต้านบนตรงนี้ได้ แต่ถ้าไม่มีแรงซื้อมีแต่แรงขายจะกดราคามาที่นี่นะคะ ดังนั้นตอนนี้คือราคากลางๆ วันนี้ก็แพมแนะนำ VIP แล้วก็ลูกศิษย์นะคะ ที่เรียนคอร์สหรือว่าเคยเรียนแล้วว่าจบคอร์สไปแล้วนะ แล้วก็นะคะเอาสิ่งที่โค้ชแพมบอกประกอบคือ 1 นี่คือแนวรับ แนวรับตรงนี้นี่คือโซนที่เมื่อวานมาที่นี่แค่นี้แล้วกลับนะคะ ไม่มีแรงลงต่อแปลว่าอะไรมีแรงซื้อเข้ามานะ เพราะนี่คือโซนรับเดิมของเขาตรงฝั่งซ้ายมือโซนนี้ค่ะทำให้กราฟดันราคากลับแปลว่าอะไรกราฟมีแรงซื้อนะคะ แล้วก็ถ้ากราฟนะคะยังมีแรงซื้อต่อจะโยกต้านบน ต้านบนจะมี 2 จุดนะ 2 จุดนะคะ จุดนี้และจุดนี้ก็คือ high เดิมที่เคยไปถึงก่อนที่จะลงมาก่อน non-farm แล้วก็ดันราคาขึ้นจะมี 2 จุดนี้นะคะ high บน ดังนั้นวันนี้ไม่ยากนะคะ โจทย์ง่ายๆ คือก็รอให้ไปโซนต้าน แล้วก็รอให้มาโซนรับนะคะ จริงๆวันนี้ถ้าจะขึ้นไม่น่ามา ถ้าจะขึ้นกราฟไม่น่ามาที่นี่ เพราะว่าถ้าจะลงคือมันจะกลายเป็น pattern นี้เลยนะคะ โอกาสกราฟทองนะ แต่วันนี้ต้องบอกว่า pattern ของกราฟทอง ถ้าตามเทคนิคโค้ชแพมแล้วคือการขึ้นนะคะ ถ้าทำเทคนิคแล้วคือการขึ้นนะคะ อาจจะไม่เห็นแต่ว่าทั้งหมดคือโค้ชแพมจะไม่สรุปให้กราฟแสดงแล้วค่อยหาจุดเล่น ถ้ารูปแบบของกราฟเพราะว่าตอนนี้มันอยู่แนวต้าน H4 ค่ะเทรดเดอร์มันต้องมีแรงมากจริงๆมันถึงขึ้นได้ มีแรงมากอาจจะมีปัจจัยภายนอก มีแบบแรงซื้อขายเข้ามาที่เป็นปัจจัยภายนอกทำให้กราฟราคาขึ้นไปถึง 7375 1973 1975 นะ ตรงนั้นอะไป sell ได้ไหม sell ได้มีโอกาสลง นะคะ มีโอกาสลงทำกำไรได้อะทำกำไรได้ลงมากลงน้อยอันนั้นไปว่ากันในเนื้องานในลักษณะของการวิ่งของกราฟ ลงมากลงน้อยไปดูเนื้องาน แต่ถามว่าไปถึงที่นั่นลงไหมลง2จุดนั้นยังไงก็ลงนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงที่นั่นก็ต้องผ่านต้านราคานี้ให้ได้ก่อน ต้องผ่าน 68 ให้ได้ ถ้าผ่าน 68 ไม่ได้ไม่ขึ้นนะ มันคือต้านหนึ่งใน H4 นะคะ อันนี้แผนใน H1 นะคะ ราคาปัจจุบันนี้แหละนี่คือต้านหนึ่งใน H4 บอกก่อนนะ ราคาปัจจุบันเนี่ยมันคือต้านหนึ่งใน H4 มันก็คือนะคะโซนนี้ทั้งหมดเลยนี่ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ถ้าขึ้นไม่ได้ก็มองลง วันนี้นะคะ ถ้าใครตั้งหลักเล่นหน้า sell ก็คือรอเล่นหน้า sell นะคะ แต่ว่าถามว่าถ้าตามเทคนิคการเทรด H1 คือมันมีแรง buy จริง แต่ประเด็นอ่ะมันไปเจอต้าน H4 พอเจอต้าน H4 เราก็ต้องเฝ้าระวังเฮ้ยมันจะลงเปล่า เพราะว่า week ลงนะ week ลง มันลง นะคะ ดังนั้นก็ดูอาการกราฟดีๆเพราะแพมยังมองว่ามีโอกาสลง วันนี้ก็แพมอาจจะเลือกเทรดหน้า sell ด้วยซ้ำเพราะว่าอาจจะหนึ่งรอให้กราฟวิ่งขึ้นไป ถ้ากราฟมีแรงรอให้วิ่งขึ้นไปด้านบนก่อนค่อย sell นะคะ แต่ถ้ากราฟไม่มีแรงอาจจะลงที่ราคาแถวนี้ก็คือราคาปัจจุบันเนี่ยค่ะอาจจะลงตรงนี้ ถ้าไม่เกิดรูปแบบการ sell ไม่ sell นะคะ ก็ปล่อยให้วิ่งไป นะคะ โอเค นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในวัน พุธที่ 7 มิถุนายน พศ 2566 เมื่อวานทุกท่านก็พอร์ตฟ้าสดใสกำไรเวอร์วังกันทุกคนนะคะ ในเทคนิควิธีการที่เราเข้าทำกำไรไปพร้อมกันทั้งไลฟ์ตอนบ่ายและตอนเย็นนะช่วง 2 เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป แล้วก็ 19 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณทุกวันที่นะคะแม่บ้านเทรด Forex นะคะ3ช่องทางแอปแดงแอปฟ้านะคะแล้วก็แอปสีดำนะคะทุกช่องทางนะคะสำหรับใครที่ติดตามใหม่ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามา ติดตามแล้วก็ให้ความสนใจในเรื่องของการเทรดจงเรียนรู้ศึกษาให้มากนะคะ ศาสตร์นี้ทำกำไรได้หาเงินได้ แต่ท่านต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญ และความเข้าใจมากพอ ถ้าไม่มีความรู้จะไม่รู้จุด buy และไม่รู้จุด sell รวมทั้งไม่รู้จุดออก ไม่รู้จุดแก้ด้วย ดังนั้นความรู้นี้สำคัญนะคะ ฝากบอกเทรดเดอร์ไว้ หลายท่านเห็นคนที่ประสบความสำเร็จในตลาด Forex แน่นอนเขามีความรู้เขาถึงได้กำไรนะคะ บอกก่อน ถ้าเขาไม่มีความรู้เขาจะอยู่ในตลาดนั้นได้แป๊บเดียวแล้วเขาก็ออกไปนะคะ นั่นคือคนที่อยู่ในตลาดนี้ได้ด้วยความสัตย์จริงต้องพูดตามตรงว่าคนที่อยู่ในตลาดนี้ได้ต้องมีความรู้มากพอแล้วก็เอาตัวรอดนะรู้วิธีแก้ไขรู้วิธีเอาเงินคืนกรณีที่แพ้ และเวลา เราได้กำไรเราก็จะสามารถทำกำไรได้ต่อไปเรื่อยๆนะคะถึงแม้ว่าจังหวะที่แพ้เราก็รู้ว่าแพ้เพราะอะไรจงเรียนรู้แล้วไปต่อนะคะ นั่นคือวิธีการเป็นเทรดเดอร์นะคะก็แพมก็ฝากให้กับรุ่นน้องแล้วก็ ลูกศิษย์ด้วยที่ต้องทำความเข้าใจว่าอ๋อ เวลากราฟไม่ตรงอย่าเล่น เวลากราฟไม่ตรงอย่าเล่นอย่าพยายามหาจุดเข้า ต้องตรงแผนที่คุณวางไว้ ถ้าไม่ตรงแค่ไม่ได้เทรด ถ้าตรงเมื่อไหร่รู้ชัดๆจัดงามๆได้เลยค่ะ โอเค คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปนะคะ นี่คือแผนการเทรดวันพุธที่ 7 มิถุนายน พศ 2566 ขอให้ทุกท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทั้งสัปดาห์ สวัสดีค่ะ